วัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่ดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้เอียงพามาเข้าครัวเลยเด้อค่ะพี่น้อง ต่อจอดต่อยอดจากมื้อวานนี่นะคะ พอดีเอียงสิพาพี่น้องเฮ็ด อ่า ซุปไอเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ พี่น้องก็คือเอียงสิมาบอกไอ้น้ำซุปมันนะคะ เอียงเฮ็ดง่ายๆเอียงมักเฮ็ดกินนะคะ พี่น้อง แต่ว่าลูกชิ้นปลานะคะ แบบวงกลมแบบลับลี่หรือว่าแบบอ่า อ่าปลาเส้นเฮานะคะ พี่น้องเอียงเฮ็ดแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำซุปค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆนะคะ อ่าตามสไตล์เยอรมันนี่แหละค่ะกินง่ายๆพี่น้องต่างแดนเฮาก็เฮาก็อ่าปรับเปลี่ยนเอานะคะ เอาพลิกแพลงเอาว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ พี่น้องเอียงก็สิเฮ็ดง่ายๆผู้ใดสิลองเอาไปเฮ็ดคือเอียงก็ได้นะคะ พี่น้องอ่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ พี่น้องเอียงสิ เอียงสิใส่น้ำซุปที่ว่าเฮาเฮ็ดลูกชิ้นเมื่อวานนี้นะคะเป็นมาเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ แต่ว่ามาเบิ่งว่ามีวัตถุดิบอีหยังค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆค่ะไผก็เฮ็ดได้นะคะ เอียงก็สิมาบอกว่า คนเฮาอยู่ต่างแดนเฮาก็พลิกแพลงเอานะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ พี่น้องจั่งใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาคลิปเบิ่งคลิปจนจบนะคะจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เอียงเด้อค่ะเป็นกำลังใจกันไปโดนๆนะคะจั่งใดก็มาเบิ่งนำกันค่ะว่ามีวัตถุดิบอิหยังแหน่ค่ะพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆค่ะนะคะจักสิกินหยังพี่น้องก็เลยคิดว่าเออกินก๋วยเตี๋ยวปลาเพราะว่าเฮามีลูกชิ้นอยู่แล้วนะคะเฮามาเบิ่งนำกันค่ะว่า มีอิหยังแหน่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันนะคะ อันนี้คือ น้ำลูกชิ้นนะคะ ที่ยังต้มลูกชิ้นเมื่อวานนะคะเฮาสามารถเอามาเฮ็ดได้นะคะ พี่น้องเฮาบ่ต้องถิ่มนะคะสิเป็นน้ำชิ้นไอ้น้ำลูกชิ้นไก่น้ำลูกชิ้นหมูน้ำลูกชิ้นเนื้อเวลาเฮาสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหยังเฮาก็เอาน้ำลูกชิ้นนั้นมาเฮ็ดก็ได้นะคะ อันนี้ ยังสิเปิดไฟเลยค่ะนะคะ เปิดที่ยุโรปเจ็ด เติมน้ำลงไปอีกนะคะ พี่น้องเติมน้ำลงไปอีก แต่ว่าให้หม้อเดือดก่อนนะคะ นี่หม้อเดือดนิดนึงเฮาเติมน้ำลงไปอีก นะคะ เติมไปเบิดเลย นะคะ พี่น้อง ก็สิให้มันร้อนก่อนนะคะ นี่ต้มน้ำให้มันเดือดค่ะ เอามาเบิ่งวัตถุดิบนำกันนะ ให้ง่ายค่ะพี่น้องนะคะเฮาเฮ็ดกินง่ายๆ อันดับแรกเอียงก็สิใส่ อันนี้หอมหัวใหญ่นะคะ เห็นบ่นี่ หอมหัวใหญ่เฮาปอกแล้วเฮาผ่าเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่นะคะ หอมหัวใหญ่นี่มันสิเฮ็ดให้น้ำซุปมันหวานนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ อันนี้กระเทียมดองใส่หนึ่งหัวผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมสองกีบค่ะ เห็นบ่ค่ะกระเทียมสองกีบ นะคะ แล้วก็หัวไชเท้าครึ่งหัวค่ะ แล้วก็คนอคนออะไรก็ได้ค่ะ ใส่หนึ่งก้อน แล้วก็รากผักชีรากผักชีอยู่ อยู่สี่ห้ารากค่ะนะคะ นี่ อันนี้คือ เครื่องต้มเฮานะคะ อันนี้ซอสเฮาก็สิมีซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วขาว แล้วก็ อ่าซีอิ๊วฝาเขียวค่ะ แล้วก็พริกไทยกับอ่าเม็ด เมล็ดผักชีนะคะเอียงสิแบบ อ่ากดเครื่องให้มัน ละเอียดนะคะแล้วก็สิลงใส่หม้อเลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะพี่น้องแค่นี้ค่ะพี่น้อง กินง่ายๆค่ะเพราะว่าเอียงก็เครียดกินดูค่ะพี่น้องก็เลยมาบอกว่าผู้ใดอยู่ต่างแดนเฮาก็พลิกแพลงเอาค่ะพี่น้องอยากกินก๋วยเตี๋ยวปลานะคะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องน้ำมันก็ได้เดือดแล้วนะคะพี่น้องเอียงสิใส่ ใส่คนอร์ลงไปนะคะคนอร์ก้อนหนึ่ง เอียงกินผู้เดียวนะคะพี่น้อง แต่ว่าเอียงมาบอกวิธีน้ำซุปมันค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะนะคะใส่น้ำซุปลงไป แล้วก็ใส่ หอมหัวใหญ่ค่ะนะคะน้ำเดือดเราใส่หอมหัวใหญ่ลงไปแล้วกระเทียมดองนะคะหนึ่งหัว แล้วก็ใส่กระเทียมกลีบแล้วก็ใส่รากผักชีค่ะนะคะ นี่แล้วก็ใส่หัวไชเท้าค่ะพี่น้อง คือเครื่องมื้อนี้มันสิเฮ็ดให้น้ำน้ำซุปเฮาหวานค่ะนะคะ เฮ็ดกินง่ายๆค่ะพี่น้องอยู่ต่างแดนนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ซอสเอียงก็สิใส่เลยค่ะ ใส่ซีอิ๊ว อ่าซีอิ๊วอ่าถั่วเหลืองนะคะ ซีอิ๊วขาวไปหนึ่งทัพพีค่ะ ใส่ฝาเขียวไปหนึ่งทัพพีค่ะ เพราะว่าเฮาสิบ่ใส่สีปานใดเพราะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอันนั้น ลูกชิ้นปลานะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่พริกไทยกับอ่า เม็ดผักชีอย่างสิบดลงไปจั่งซี้เลยค่ะ มันจั่งสิหอมนะคะบดลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะกะเอานะคะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ ง่ายๆค่ะนะคะ นี่น้ำทุกอย่างมันออกมันก็สิหวานเองนะคะพี่น้องเราบ่ได้ใส่น้ำตาลหลายนะคะใส่ส่ำนี้ ค่ะเดี๋ยวให้มัน ให้มันสุกก่อนนะคะมาเบิ่งตอนมันสุก นี่ค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นี่พี่น้องเราก็ได้น้ำซุปแล้วนะคะเราสิเคี่ยวไปอีกก่อนนะคะ เนี่ย ใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องนะคะ น้ำซุปมันอย่างซิมเบิ่งแล้วมันโอเคนะคะเนี่ย เราสิเฮ็ดใสๆเนี่ยนะพี่น้องเราบ่ใส่สีนะคะเพราะมันเป็นลูกชิ้นปลาเห็นบ่คะ เนี่ย เดี๋ยวเอียงสิเสิร์ฟนะคะเดี๋ยวเราเบิ่งตอนเสิร์ฟแต่ว่าสูตรมันเดี๋ยวเอียงสิไว้ เอียงสิให้ตรงใต้อ่าคลิปวิดีโอนะคะใครสิลองไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้ค่ะ นะคะ อ่าก๋วยไอ้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวปลานะคะพี่น้องนี่แล้วล่ะค่ะเห็นบ่คะ ว่า นะคะ เป็นตากินบ่คะเนี่ยเกี่ยงกับจับมือกับสั่น นะคะนี่ นี่ก๋วยเตี๋ยวปลานะคะ อันนี้ลูกชิ้นที่บ้านเฮาเฮ็ดนะคะ พี่น้องเห็นบ่นี่ เนี่ย เน้นๆค่ะนะคะ ข้างนี้ก็สิทอด ทอดไฟปานกลางนะคะ ทอดแห้งไรมันก็สิไหม้นะคะเนี่ย ทอดให้มันเหลืองค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ยพี่น้องแล้วเด้อค่ะนะคะ มากินนำกันนะคะ เอียงก็สั่นสั่นมือนี่เอามือจับ นี่ให้กินก๋วยเตี๋ยวปลาน้ำกันนะคะ พี่น้องน้ำซุปมันเอียงสิให้นะคะ พี่น้องให้ง่ายค่ะนะคะแซ่บคือกันค่ะพี่น้องนะคะ นี่ การเฮ็ดลูกชิ้นกับการเฮ็ดอ่าลูกชิ้นลับปี้ลูกชิ้น วงกลมแล้วก็ลูกปลาเส้นไปเบิ่งคลิปที่ผ่านมานะคะคลิปที่ว่าเอียงสิลงก่อนนี่นะคะ เห็นบ่คะ มากินนำกันเลยพี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เน้นๆเลยค่ะโอเคค่ะมากินนำกันค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ